ผ่านเขื่อนมาสี่เขื่อนบัดนี้ก็ล่องเรือผ่านสะพานน้ำค่ะ เบิ่งอันข้างล่างมันเป็นแม่น้ำใหญ่เด้อค่ะ เอ้ยบ่ได้ใส่กล้องเนาะเพราะว่ามันน่ะปวดหัว ภูเขาล้อมรอบเนาะค่ะเนาะคนสมัยยุคก่อนก็เก่งขนาดเลย สะพานน้ำค่ะ
Zo.
Hoe lang is dit? 1,3 die
Zou ik niet weten.
volgens mij ja. ประมาณนั้น ความยาวประมาณกิโล อัน กิโลก็กว่าเนาะค่ะเนาะกิโลสามมันกิโล หรือว่า
Nee, niet 5, 6 meter.
Ja โอเค บ้านตามรอบอันเมืองเนาะค่ะเด้อนี่ก็ อันนี้ก็แม่น้ำใหญ่ค่ะ อ๋อจะเห็นอยู่บ่นี่ อะ ใส่ไปใส่มาพันเวียนหัวด้วยเนาะค่ะเนาะเอาแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ข้ามสะพานน้ำจ้าเดอะบาร์ดดึก โอ้ยลมเย็นขนาดเลย ธรรมชาติขนาดเด้อจ้ะเด้อ Bonjour.
Oh ja.
ล่องเรือข้ามสะพานน้ำจ้า บางคนมาก็ย่างข้ามปั่นจักรยานข้ามเนาะค่ะเนาะ บางคนก็
Dank je wel.
Backpacker แสนเอ้ยว่ามันอยากฮ้อนอยู่ได้ลมฮ้อนมาแล้วบ่ ก็บ่ติดอกค่ะเนาะมันเป็นอากาศร้อนอยู่
Ja.
Bonjour. General Canal เนาะค่ะเนาะอันสะพานข้ามนี่ ความคิดของคนยุคก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังใช้อยู่ค่ะ เป็นการล่องเรือเป็นการท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะคนก็มาเบิ่งเด้อค่ะเพราะมัน ข้ามสะพาน เมืองก็อยู่นำเขาหุบเขาก็งามสวยงามค่ะ กอไม้ก็เขียวชอุ่ม เอ้ย Tutaphafan ก็เว้าหลายเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่ ลางเทื่อก็อยากถ่ายไปหมดค่ะส่ายกล้องไปส่ายกล้องมามาเบิ่งแล้วปวดหัวก็ต้องได้ลบทิ่มเนาะค่ะเนาะ เอ้ยถึงบ่อยากส่ายเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ลางเทื่อมันเร็วเนาะค่ะเนาะมันเร็วเร็วพัน บัดอันเพื่อนๆมาเบิ่งเพราะว่าอ้าเราเอ็ดตะเหลอเอยตุ๊กตานี่ว่านี่ค่ะ อันนี้ก็น่ะมอง สิ้นสุดสะพานน้ำเลยสะพานน้ำมันมีหลายที่เด้อค่ะ ลางที่ก็กว้างยาวตกแต่งสวยงามเนาะค่ะเนาะลางที่ก็ ธรรมดาแบบสั้นสินะคะแบบผ่านข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำอันสายน้อยว่างั้นเถอะค่ะแต่อันนี้ข้ามแม่น้ำสายใหญ่ เบิ่งเมืองเพิ่นตามหุบเขาเนาะค่ะเนาะ ล่องเรือพี่นาดีพาฝันเนาะค่ะเนาะ กระเบิด Tutaphafan กับแฟนเอ่ยค่ะพากันล่องอัน วันนี้กันล่องขึ้นไปทางแถวเพิ่นทำมันแชมเปญ ไล่หวายค่ะแต่ว่ายังบ่ฮอดเดี๋ยวนี้นะคะยังอีกเหิงอยู่ แต่ก็บอกไว้เนาะค่ะเนาะ เมืองอันนี้เมืองเพิ่นเด้อค่ะนี่ ออกจากสะพานน้ำแล้วจ้า วันนี้ก็เข้าล่องเมืองเนาะค่ะเนาะ ล่องไปตามเมือง ข้ามสะพาน วันนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าได้จ้า สวัสดีค่ะ